ขายอาหารเสริมในปี 2025 เนี่ยต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์ไหมอินฟลูเอนเซอร์ราคาแพง ซึ่งเรารู้แล้วอินฟลูเอนเซอร์ทุกวันนี้เราจ้างก็มีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนขึ้นอยู่กับว่าเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กอะไรแค่ไหนนะครับ ถามว่าการจ้างอินฟลูเนี่ยผมแนะนำไหมส่วนตัวนะผมไม่แนะนำสำหรับแบรนด์เล็กอย่างเรานะเราไม่ใช่แบรนด์ใหญ่ที่แบบมีค่าโฆษณาที่พร้อมจะเอาไปเทนะครับในตลาดเราต้องพยายามหาผลตอบแทนที่มันดีๆหน่อยแล้วก็ความเสี่ยงที่มันต่ำหน่อยเรียกว่า สำหรับผมนะแบรนด์เราเนี่ยเราจะเป็นแบรนด์เล็กๆแต่ว่าเราจะไม่โตแบบเสี่ยงแบบเสี่ยงเนี่ยคืออะไรแจกแจกไปถ้าแจกแล้วไปโดนนะครับเราก็ รวยนะครับเราไม่เอาแบบนั้นแต่สำหรับผมอะที่ผมทำมาประมาณ2ปีเนี่ย ผมบอกเลยว่าเราไม่มีวันที่แบบ แย่ๆนะเราก็ได้เรื่อยๆของเราไปอย่างนั้นถามว่าทำไมมันถึงสร้าง แบบให้ชีวิตเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นไปแบรนด์ค่อยๆดีขึ้นไปทำยังไง วิธีทำก็คือถ้าสินค้าคุณเนี่ยโฆษณาจากความเป็นจริงความเป็นจริงคืออะไรคนซื้อไปใช้แล้วเนี่ยเขาเกิดผลดีนะครับผลดีต่อการใช้งานเขาจะเป็นตัวนำเรื่องที่ดีๆเหล่านี้กระจายไปบอกคนอื่นแทนแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไปจ้างนะครับเขาจ้างคนอื่นให้รีวิวเนี่ยเขาไม่เคยหนึ่งเขาไม่อาจจะไม่เคยใช้สินค้าคุณเลยด้วยซ้ำนะ ไม่เคยใช้เลยนะครับแล้วเขาจะรู้ได้ไงอะว่าสินค้าคุณนะเป็นอะไรใช้ยังไงดียังไง ข้อห้ามคืออะไรใช้ตอนไหนดีที่สุดอันเนี้ยเป็นคำถามที่แบบ ต้องคนใช้จริงๆอะถึงจะสามารถตอบได้พอเขาไม่ใช้ปุ๊บเขาก็ได้รีวิวอะไรมาก็ไม่รู้นะเพราะนั้นชีวิตคุณมาเลยแบบขึ้นลงขึ้นลงไงเพราะว่าถ้าคุณไปจ้างคนที่พูดเก่งนะคนที่ขายเก่งพูดเก่ง คุณก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณไปเจอคนที่พูดไม่เก่งนะ ซึ่งก็อาจจะมีเยอะนะเซลล์ที่ไม่ดีกับคนดีอ่ะคุณก็อาจจะยอดขายตกต่ำ สำหรับผมเนี่ย เรามียอดขายทุกวันแต่อาจจะไม่ได้โตรุนแรงเป็นกระแสอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ไปได้เรื่อยๆก็ผมว่ามันเป็นวิธีที่เหมาะกับแบรนด์ที่เล็กๆนะอยากโตแบบยั่งยืนแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงก็คือเราโตจากรีวิวจริงและทีนี้คำถามต่อไปจะทำยังไงให้มีรีวิวจริงออกมาเยอะๆนะครับก็ต้องไปหาผู้ใช้คุณต้องไปหาผู้ใช้ที่เขาใช้สินค้าคุณเนี่ยจริงๆแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเขาก็ต้องไปดูว่าสินค้าคุณเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรกับผู้ใช้อ่ะอย่างยกตัวอย่างคอลลาเจนอย่างนี้ใช่ไหมกับผงชงมะเขือเทศอย่างเงี้ยอ่ะคอลลาเจนแน่นอนอ่ะมันบำรุงผิวข้อกระดูกผมเล็บอ่ะคุณอาจจะไป target คนที่แบบอ่ะผมยาวช้านะผมยาวช้าลองกินคอลลาเจนดูดิว่าผมมันยาวเร็วขึ้นไหมหรือว่าเล็บเนี่ยดูแบบสุขภาพไม่ดีใช่ไหมก็ลองเอาคอลลาเจนไปกินว่า พอทานไปแล้วเนี่ยเล็บมันยาวเร็วไหมเล็บมันสวยขึ้นไหมนะครับก็ตรงนั้นอะถ้าเขาทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมเขาดีขึ้นนะผมเขาหนาขึ้นโตเร็วขึ้นเนี่ยเล็บเขาดีขึ้นผิวเขาแบบจากแห้งๆนะผิวหน้าแบบแห้งๆตรงนี้ใช่ไหมพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์เขารู้สึกว่าเฮ้ยผิวเขาชุ่มชื้นขึ้น ตรงนี้มันจะบอกเรื่องราวให้กับคนที่ใช้สินค้าเองโดยที่คุณไม่ต้องไป brief ด้วยซ้ำเพราะหลายแบรนด์อะไปจ้างรีวิวแล้วก็ต้องไป brief หนักมาก brief ว่า กินแล้วมันต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ต้องมีคำนู้นคำนี้ ก็ทำได้อะแต่ว่า ถ้าคุณเทียบรีวิวอะของแท้กับรีวิวที่แบบ ทำขึ้นแบบจ้างอะผมว่าคุณภาพมันต่างกันและหลายคนอะมองออกนะครับก็หวังว่า เทคนิคเนี่ยที่มาแชร์ให้ฟังเนี่ยหลายคนอาจจะได้ประโยชน์นะจากการทำแบรนด์แล้วก็เนี่ย ก็ลองใช้สินค้าดูให้คนลองใช้สินค้าถ้าเกิดว่าเขาชอบนะก็ดีเขาก็รีวิวต่อได้มันซึ่งรีวิวพวกนี้ก็จะเกิดต่อเรื่อยๆด้วยนะไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวถ้าคุณจ้างเขาเขาโพสแค่ครั้งเดียวอะแล้วก็เลิกกันนะครับแต่ถ้าคุณสร้างผู้ใช้จริงนะเขารักสินค้าคุณเขารู้สึกว่าสินค้าคุณเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเขาเขาก็จะรีวิวให้คุณเรื่อยๆนะครับแล้วคุณก็จะขายได้เรื่อยๆในระยะยาวโดยที่ไม่ต้องแบบเป็นเหนื่อยมากนะในการที่แบบติดต่อจ้างนู่นจ้างนี่มีความเสี่ยงด้วยเพราะว่าจ้างไปเนี่ยหลายคนจ้างจนแบบหมดตัวเลยนะก็ยังขายไม่ได้เลยก็มีนะครับทุกคนเนี่ยฝากไว้